สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน EP ที่ 642 ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือดูโฆษณาแบบไม่ข้ามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กันด้วยนะครับ
กินเอาเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในจ้า
เดินสกัดเบี้ยริมม้าเตรียมขึ้น เตรียมกินเบี้ยฟรีม้าขาวไม่มีตากลับ
เบี้ยฟรีหวานหวาน ส่งเบี้ยค้ำสูงยึดพื้นที่ เรียบร้อยเสร็จโจรครับผม มารับชมเกมกระดานที่2กันต่อครับ
กินแลกเบี้ยก่อนโดนทิ่มสูง
เรือวางเสริมเกมรบ
ถามแลกเอาเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยใน
เบี้ยฟรีหวานหวาน บังหน้าขุนไว้หน่อยลมมันเย็น
ได้เวลาเม็ดจู่โจม
แลกหมัดกันหน่อยนะจ๊ะ โดนแต้มคนรวยเข้าให้ ตบเด็กริมกระดานก่อนจ้า
เดินเบี้ยเตรียมหงาย
ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า
หลบภัยก่อนนะจ๊ะ
เตรียมรุกก่อกวน
กดกินม้าฟรี เรือตัดแลกม้าเบี้ย
ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ